โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Treasure of Aztec นะทุกคนหรือว่าสาวถ้ำ PG ของเรานั่นแหละทุกคนนะ ก็ไปลุยกันเลยละกันนะ วันนี้ม้าม่วงก็พกทุนมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคน bet สามบาท auto กดเทอร์โบไปเหมือนเดิมนะเพื่อนๆมาดูเชิงสาวถ้ำกันวันนี้ดีกว่านะ ว่า จะยังดีคงฟอร์มดีอยู่หรือเปล่านะ แหม ช่วงนี้ก็หัด แบบว่าหาไปเล่นเกมอื่นๆบ้างนะทุกคน แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะสาวถ้ำ ก็มาแวะเล่นบ้าง ถ้าแบบผิดหวังจากเกมอื่นมาก็กลับมาหาสาวถ้ำเหมือนเดิมแน่นอนทุกคนอ่ะแล้วลุ้นเข้าฟรีเกมเลยมาไหม ไม่มาม่วงจ่ายต่อนะเออเปลี่ยนเป็นวายแล้วสิบจ่ายต่อ scatter มาให้หน่อยได้ไหมเออสวยงาม อะโธ่เข้าไวว่ะทุกคน มา สาวถ้ำยังไม่ทิ้งเราไปไหนนะเข้าฟรีเกมมาแล้ว ขอหลายๆหน่อยนะเข้ามาแล้วก็เข้าไวเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้นะทุกคน เข้าไว PG ไว้ใจไม่ค่อยได้จริงๆมันชอบ ไม่จ่ายนะ อุ้ยอีกสามหมุนแล้วเหลือสามหมุนแล้วเราทำเอาดีๆทุนยังไม่ได้คืนเลยนะ ทุนยังไม่ได้คืนเลยหมุนสุดท้ายทุกคนอ่ะเคมาอยู่โอเค กับทุนคืนทุนละตอนนี้ที่เหลือคือกำไรไอ้ม่วงมาสวยงาม เออให้มันได้อะไรติดไม้ติดมือมาหน่อยวะ ร้อยยี่สิบห้าช็อตนี้ สวย ถือว่าเปิดมาได้โอเคอยู่หมุนสุดท้ายช่วยไว้นะทุกคน ถ้าไม่ได้นี่แย่อยู่ ไปกันต่อ ก็บวกมาประมาณหนึ่งร้อยนะทุกคนโดยประมาณ กลมๆเพราะเราพกมาหนึ่งร้อยห้าสิบไง จะมีอะไรดีๆอีกไหมคิวมาสวยหลายต่อไหมเพื่อนเจสวยงาม เคมาอยู่ไอเขียวช่องแรก ไม่มีว่ะมาแต่เลขสิบนะเมื่อกี้นี้ มาซะเต็มแผงเลย A มา สิบมา K สิบ J อะไรก็ได้โอ้เมื่อกี้ลุ้นเยอะเหลือเกินนะทุกคนแต่ว่าไม่มาสักตัวนะ โอ้เอาเราว่าวไง ไปติดเน้นเล่นว่าวซะแล้วไง สิบ K โอ้ไม่มา สักตัวก็ไม่มานะ ช็อตจะไหลๆเนี่ย คิวช่องแรก เอ้าสิบช่องสาม เออ ดี <laughs> โอ้โห ขอไม่เคยได้จริงๆนะ เดี๋ยวเขาให้ เดี๋ยวเขาให้เองแหละงั้นนะ ไม่ต้องไปขอแล้วกัน ไอ้เหี้ยว เออ <laughs> อยากได้ไง จะไม่ให้ขอก็ไม่ได้นะ โอ้กะจะไม่ขอแต่มัน ไอ้ม่วง มาหน่อยเพื่อน อูมาเป็นวายสวย โอ้โห คือมันติดปากนะทุกคน พอดีเราเล่นเราก็ลุ้นไง ใช่ไหมล่ะ จะไม่ให้ขอจะไม่ให้พูดมันก็ไม่ได้ว่ะทุกคน เอาเป็นว่า ถ้าห้ามได้ก็จะห้ามนะทุกคน แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องพูดออกไปอะ <laughs> โอ้ ลงมาเหลือ ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะทุกคน เอาแล้วว่ะ สาวถ้ำกำลังพิสูจน์เราอยู่นะ เราต้องอดทน อือหือ เนี่ยก็จะจะเท่าทุนแล้วนะตอนนี้ เผลอแวบเดียวเท่านั้น กำไรอยู่ได้ไม่นานนะทุกคน <laughs> โอ้ย โอ้โห เอาแล้วไง กำไรอยู่ได้ไม่นานจริงๆนะทุกคน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปนะ โอเค ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากจะพูดแค่นั้นเองนะ เห็นเขาพูดกันเยอะนะ <laughs> ไอ้คำเนี้ย อืม เพิ่มเบ็ดดีกว่ามั้ง เบ็ดสามบาทไม่ค่อยจะจวดเลยนะ bet สี่อ่ะ แล้วเข้าฟรีเกมเลย มาดิ เจอ bet สี่เข้าไป อะโธ่ รออยู่ก็ไม่บอก รู้งี้ bet สี่ตั้งนานแล้วนะทุกคน รู้อะไร เท่า จะเท่ารู้งี้นะทุกคน มา ไหลหน่อย สวยงาม ไอเจจ่ายเคมีต่อนะ โบไป ไอ้ม่วง ไม่มีไม่เป็นไร มีคิวมีเจนะ โอ้ แล้วคูณไหลยับ คูณไหลยับ คูณสิบสี่แล้ว ตอนนี้ยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่นะทุกคน เอาดิ ยังมาอยู่ เฮ้ย ไหลยัง เดือดนะทุกคน คูณไปเยอะแล้วด้วยเนี่ย ช็อตนี้ สอง สาม สี่ เลยนะทุกคน โอ้ สวยๆเลย คูณสิบแปดแล้ว โอ้ สิบมาสวย เหลืออีกตั้งเจ็ดหมุนนะ มีอะไรอีกไหมเพื่อน เจ็ดหมุน เรียกว่า comeback เลยเนี่ย ช็อตเนี้ย จากเหลือไม่ถึงร้อยนะทุกคน bet สี่เท่านั้นเปลี่ยนโลก นี่แหละเขาเรียกว่า bet ที่ใช่นะทุกคน มาอีกร้อยสิบหกนะ ห้าหมุนสุดท้ายทุกคน อุ๊ย แล้วฟรีในฟรีไหม ไอ้เขียวจ่ายนะช็อตนี้ ถ้าไม่ฟรีในฟรีก็ เอาฟรีในฟรี มาดิ เฮ้ย เอาว่ะ bet ที่ใช่ นี่แหละ bet สี่นะ คูณยี่สิบหกแล้วตอนนี้เหลืออีกสิบสองหมุนนะไอเขียวมาสิบมีไหมโอ้โหถ้าสิบมานะ ถ้าสิบมานะ จ่ายหลายวิธีด้วยนะเมื่อกี้ สิบหมุนสุดท้าย ขออีกสักช็อตเถอะว่าสาวถ้ำมีไหม อุ้ย น่าเสียดายจัดเมื่อกี้นี้ เคมาสวยไอเขียวไอม่วงว่ะ ไอม่วงมาดิไอเขียวต่อนะเจด้วยสวยงามเพื่อนสิบมาอีกสวยไปอีกเฮ้ยเอาจัดจัดนะทุกคนไหลแบบยับยับเลยนะ ห้าร้อยสี่นะช็อตนี้เงินรางวัล super mega ไปดิ เหลืออีกห้าหมุนทุกคนดูนี่มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย มีอีกไหม หรือหมดไฟแล้วโหถ้าน้ำเงินมาเมื่อกี้นี้นี่แตกนะ แตกแบบแตกเลยอ่ะ โอ้หมุนสุดท้ายทุกคน โอเคไม่มีอะไรแล้วถือว่าสุดอยู่เบสสี่ได้มาเท่าไหร่อ่ะรวมแล้ว หนึ่งพันสวย โอเคก็ขึ้นมาเลยนะทุกคนเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะจากเหลือไม่ถึงร้อย เอาเรื่องจะจัด ก็พอเลยแล้วกันนะทุกคนทุนเราพกมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะใครที่ชอบนะปั่นสล็อตทุนน้อยแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคนแล้วก็ อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ยกด คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวม้าม่วงจะไปเล่นมาให้ดูอย่างแน่นอนนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครสนใจ อยากจะเล่นค่ายเดียวกันกับม้าม่วงก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้แล้วเพื่อนก็เจอกันเกมหน้านะครับผมบ๊ายบาย